ตอนที่ 55 ตำหนักเจ้าหยาง ข้าได้ยินว่าพวกเจ้าจะเข้าวัง จึงขอตามท่านแม่มาที่ตำหนักเจ้าหยางด้วย ข้าอยากจะถามเจ้า บาดแผลของพี่สู่ เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง แผลไม่ลึก ตอนนี้สามารถเดินได้แล้ว ทำไมเจ้าถึงใส่ใจท่านพี่ เจ้าหญิงในวังทำไมถึงรู้ข่าวของคุณชายตำหนักเจียง ข้าเปล่า ข้าไปละ ไว้ค่อยไปเยี่ยมท่าน คงไม่ใช่แบบที่ข้าคิดนะ พระราชทายาเจ้าอิน หลังตื่นกลางวันก็เริ่มไม่สบาย ขอให้ท่านอ๋องจิน ช่วยคัดตำรากตัญญู100 จบ เป็นพรให้พระราชทายา อะไรนะ ท่านอ๋องรีบเริ่มคัดเถิด คำสั่งของพระราชทายา ข้านำมาทูลท่านแล้ว งั้นข้าขอตัวก่อนล่ะ อ่ะ ใช่แล้วล่ะ พระราชทายาบอกว่า นั่งคุกเข่าคัดถึงจะแสดงถึงความกตัญญู แบบนี้ท่านเทพถึงจะได้รับฟังไว้ อย่าไปฟังนาง นางรู้ว่าขาเจ้ามีแผล ยังจะให้เจ้าคุกเข่าคัดอีก เจ้าเป็นห่วงข้าขนาดนั้นเลยหรือ ข้าไปนอนล่ะ แล้วแต่ท่านอยากคัดก็คัดไป พระราชทายาช่างใจร้ายจริงๆ ทำไมต้องทำกับท่านอ๋องจินแบบนี้ แต่เขาก็น่าจะฟังคำเรา คงไม่คุกเข่าคัดจริงๆหรอกนะ ช่างเขาสิ เขาไม่อยู่ เตียงเหมือนไม่มีคนนอนมาก่อน ผ้าปูยังเย็นอยู่เลย ท่านอ๋องจินล่ะ เขา ท่านอ๋องจินอยู่ในห้องหนังสือครับ ห้องหนังสือ ตาบื้อนี่ เขาคุกเข่าทั้งคืนเลย เขียนมาทั้งคืนแล้ว พระราชชายาเจ้าอิงกำลังคิดเอาคืนเจ้าอยู่ นี่เจ้ายังอยากจะมีขาอยู่หรือเปล่า หยุดเขียนเถอะ ตอนที่ 56ฉันทำให้เขาเขียนฟรีๆ หลินเซียงนำกระดาษที่เขียนผิดนำไปเผาที่ศาลจิ้งซื่อ ขอรับ เดิมทีจะได้พักแล้ว แต่ตอนนี้คงต้องคัดเพิ่มอีกหนึ่งยาม ถ้าเป็นอย่างนั้นเจ้าชอบขัดก็ขัดไป แต่ข้าจะไม่ขอโทษเจ้าหรอก กตัญญูแบบไม่คิด หมดหนทางรักษา ต้องพวกเรากลับ ท่านหญิงกลับท่านเถอะ นายท่านต้องโกรธแน่ๆ ไปสนใจเขาทำไม ร่างกายตัวเองก็ยังไม่รักเลย ท่านหญิง รีบหนีไปมาตื่นแล้ว มีคนบาดเจ็บ ช่วยกันจับมาเร็ว เจ้าไม่เป็นไรนะ ข้าไม่เป็นไร ท่านหญิง เราพาเขาไปหาหมอกัน หมอล่ะ วันนี้ศาลซีซางมีงาน ค่ายคนที่นี่หยุดหมด พวกเขาไปเที่ยวงานหมดแล้ว <coughs> ข้าปรุงยาเองก็พอแล้ว ท่านได้รับบาดเจ็บคงไม่สะดวกหรอก ข้าไปตามหาหมอท่านอื่น เจ้าเด็กนี่ใจร้อนจริงๆ ข้ารู้ตัวดี จะหยิบอันนี้ใช่ไหม ขอรบกวนเจ้าหน่อย นำมันไปผสมกับยาขวดข้างๆ เสร็จแล้วดื่มเถอะ จะออกไปก่อนดีไหม หรือไม่ก็รอตงเอ๋อพาหมอมาก่อน แค่ดื่มยาทำไมต้องออกไปด้วย หรือว่า นี่เป็นยาทา เอ๊ะ